สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวกล่องของ V E B ศูนย์ สอง เนาะซึ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะช่องเราน่าจะรีวิวช้ากว่าชาวบ้านเขา พอดีว่าได้ของช้ามาหน่อย ชุดนี้ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพราะว่าการ์ดมันให้มาเยอะเนาะเนี่ย อย่างชุดนี้ให้มา ห้าสิบแปด ใบนะครับ เพราะว่ากล่องปกติจะให้มาประมาณ ห้าสิบ ใบนะ กล่องนี้เพิ่มมา แปด ใบก็เพิ่มมา สิบห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เพิ่มมาเยอะอะไรมากนะฮะแลกกับปริมาณการ์ดที่เพิ่มขึ้นเนาะ โอเคนะครับ ชุดนี้มี clan ทั้งหมด สาม clan นะฮะ จะเป็น Dimension Police นะครับ Granblue แล้วก็ Aqua Force เนาะ ซึ่งชุดนี้จะต่างกับ อี บี ศูนย์ หนึ่ง ตรงที่ Aqua Force ยังไม่สามารถที่จะเปิดสี่เล่นได้นะครับ จะเล่นได้แค่ Diamond กับแกนบูเนาะ ส่วน Aqua Force นะครับก็ต้องรอ ที ดี นะถึงจะนำมาเสริมกันแล้วก็เล่นได้เนาะ ก็มีวางขายแล้วเนาะตามร้านการ์ดทั่วไปนะหรือว่าจะซื้อจากร้าน อาร์ซิมการ์ด Capital เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อออนไลน์ของร้านนั้นลงไปใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เนาะ โอเค มาเรามาดูกันว่าการ์ดในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรามาดูการ์ดข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับใบแรกเป็นไดยูชาร์นะฮะแกน Dimension Police เนาะ โอเคเกตไดยูชาร์นะฮะ Police แกนบูนะครับ โอเคเมลสตอมนะฮะตัวหลักของอควานะครับไดแมนแกนบูนะฮะรุนเชดแกนบูอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยไททันนะฮะไททันอาร์ตใหม่อ่าตัวที่เคยออกมาในไมเทิร์นนะครับรอเร็วนะครับพลังคูณสองเก่งมากนะ พี จี นะครับตัวตีแรงแกนบูนะฮะของเล่นแกนบูอีกใบหนึ่งนะครับ พี จี แกนบูนะฮะอควาครับดออควานะฮะไดแมนตัวปวดหัวนะครับ โอเคเฮ้ย ว้าว ไดแมนนะฮะ โอเคไดแมนครับ โอเคแกนบูนะฮะแกนบู แกนบูนะฮะโอ้พีจีแกนบูน่ารักใส่ครับไม่ใส่ดอละ คี ดาบนะครับ เกรดศูนย์แกนบูนะฮะ อีกสองควาครับเป็ดเฮ้ยโอ้โหเป็ดมาได้มาได้ไงเนี่ยเป็ดนะฮะเกรดสามนะครับ โอ้เกรดสองกัดหมื่นไดแมนนะครับโอ้น่ารักนะฮะเกรดสองไดแมนนะครับ โอ้เสือ รถถังนะครับ โอเคคีนะครับไดแมนคีนะครับดอ ฮีลนะครับ โอ้ตัวเก่งแกนบูนะฮะแกนบูแกนบูเกนหนึ่งแกนบูครับเกนหนึ่งแกนบูฮะ แกนบู ตัวเริ่มแกนบูครับคีนะฮะ คีอีกแล้วอุ้ยดอหล่อ ฮีลนะครับอควานะครับเกรดสองตัวเล่นอควานะครับอควาอีกแล้วคีอควาดออควาแล้วก็กิฟฟอร์สนะครับ โพเทคนะฮะ อ่า Excel นะครับแล้วก็ เป็นตัวแก้นะฮะที่เคยออกมาแล้วมันผิดเขาก็กลับมาแก้ให้แล้วก็ไปใช้เป็นใบสุ่มครับชึบอ่ะเฮ้ยโอ้โหเท่สุดยอดดีใจดีใจเลยนะฮะ นี่สวยงามนะครับ เป็น เอส บี อาร์ นะครับ ตัวแกนบูตัวเดียวกับเจ้าตัวเดียวกับอ่านี่เลยคนนี้นะฮะคนเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เอส บี อาร์ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ ซึ่งก็ดูความแตกต่างก็ค่อนข้างสวยนะ ผมว่า เอส บี อาร์ สวยนะครับ ดูนะขอบทองนะ ก็เนี่ยก็จะมีความเหมือนนูนๆหน่อยนะ นี่เป็นเหมือนสักๆนะครับ อันนี้เป็นเรียบๆธรรมดาเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับกับ เอส บี อาร์ แกนบูนะโอเค ต่อมาเราจะมาดูว่ากล่องอื่นๆเนี่ยเราสุ่มได้ใบไหนมั่งอ่ะ กล่องที่สองนะครับ ใบสุ่มก็คือชึบ อ่ะ ไททันไททันแอสเซลนะครับ เป็นเกรดสองที่อยู่ในชุดนี้แหละ แค่ว่ามันออกมาเป็น art เก่านะ อ่ะ กล่องที่สามฮะ ชึบเฮ้ย โอ้โห เอส วี อาร์ แกนบูอีกแล้ว สุดยอด ได้เล่นแกนบูแน่ ได้เล่นแกนบูแน่ฮะ แล้วก็กล่องสุดท้ายครับ ชึบ โอ้ เป็นตัว เอส วี อาร์ นะครับ ของเกรดไดยูชาเนาะ อ่า ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็น เอส วี อาร์ เอ่อ เป็น เอส บี อาร์ นะ ซึ่งก็เป็นฟอยล์สักๆเอกแล้วเนาะ ซึ่งก็จะเป็นสีทองทองครับ สวยงามนะ แล้วก็มีคำพูดนะฮะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ กับของสุ่มทั้งหมดแล้วก็การ์ดนะ การ์ดในชุดเหมือนกันหมด แค่ว่าต่างกันแค่ใบสุ่มนั่นเองนะ หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้เนาะ แต่เพราะมันเป็นการสุ่มไง ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。